วี สี่ ครับ นิวครับ Happy birthday to you ครับเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโน้ตนะครับก็เป็นวันเกิดของน้องนิวนะครับ ไม่ทราบว่าขอของขวัญโดยการอธิษฐานว่าขอให้ได้เป็นสิบสองตัวจริงของ Academy Fantasia หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ฝันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับขออย่างนั้นเลยนะครับครับวันนี้ให้พูด คุณพ่อคุณแม่มาใช่ไหมฮะให้พูดด้วยนิดหนึ่งครับ
ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ทุกคน
ครับแฟนๆดูอยู่ทางบ้านก็บอกว่า อะไรกันสัปดาห์แรกมีงอนกันแล้วเหรอ เห็นว่ามีงอนกับนัตตี้จริงป่ะฮะ
อ๋อ มันเป็นการปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างนี้
อ๋อมันก็มีอะไรนิดหน่อยแต่ว่าปรับความเข้าใจกันได้แล้วตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อย นะครับไม่มีอะไรติดค้างในใจนะพร้อมที่จะแสดงอย่างเต็มที่บนเวทีแห่งนี้นะครับครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ วี สี่ ครับน้องนิวครับ
วี สี่ นิว สาวน้อยอารมณ์ดี มีความร่าเริงเป็นอาวุธ
มันได้ยินว่าอ๋อเหรอแต่เขาไม่ได้พูดหรอกแต่ก็อ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ย
เสียงใส ๆ กับความสามารถที่นิวมี จะพานิวไปถึงฝันหรือไม่ คุณผู้ชมทั่วประเทศเป็นผู้ตัดสิน
โดดเดี่ยวดึกอย่างนี้ไม่มีผู้คน เดินเข้าไปหัวใจจะหล่นจะคอยกังวลอยู่อย่างนี้ทุกทีคงแย่ กลับกันจะไม่เข้าเอาใจใส่จะดีใจดึกยังไงก็คงไม่แคร์เดินด้วยกันไม่กลัวแน่ๆจะยอมดูแลก็จะยอมหัวใจให้เลย เรื่องกล้ามใหญ่ไกลสักคนที่จะมีจิตใจกับฉัน ไม่ ใจไปไหนไปกันจะเปลี่ยวจะดึกก็ไม่กลัว กลับดึกก็เลยนึกไปเรื่อย เหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน เดินเข้าไปแล้วใจมันสั่นจะมีใครเดินอยู่กับฉันถึงบ้านสบาย ลูกหลอกลามอยากใครสักคนที่จะมีใจกับฉัน มีแค่ใจไปไหนไปกันจะเปลี่ยนจะดึกก็ไม่กลัว กลับดึกก็เลยนึกไปเรื่อย เหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน เดินเข้าไปแล้วใจมันสั่นจะมีใครเดินอยู่กับฉันถึงบ้านสบาย จะมีใครเดินอยู่กับฉันถึงบ้านสบาย จะมีใครเดินอยู่กับฉัน คงถึงบ้านสบาย
วี สี่ ครับนิว ในเพลงกลับดึกครับ เชิญคุณไก่ครับ
สวัสดีครับน้องนิวครับ น้องนิวเป็นคนที่ สามารถประคองตัวรอดในโชว์นี้ <laughs> เพราะว่าพี่เห็นว่า block blocking เนี่ยเยอะมากนะครับก็ก็ถือว่าทำได้ใน week แรกทำได้ดีแต่ว่ามันยังไม่ดีหรอกมันยังไม่ดีมากถึงขนาดว่าเออมันเป็นมืออาชีพหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อย่างแรกคือเรายังเป็นเด็กอยู่อ่ะสังเกตว่าเวลาเดินมาก็ ทำท่า ใช่ไหมครับแล้วก็พอไปถึงพี่ต้อยก็ ก็ยังยังยังเป็นอาการนั้นอยู่พูดไม่เต็มปากเต็มคำนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญมากต้องทำตั้งแต่เริ่มโชว์เลย แล้วก็พอแสดงเนี่ยกังวลเยอะนับท่าจะถึงหรือยังท่านี้ต้องทำอะไรเงี้ยตลอดเวลานะครับตรงนี้เป็นจุดที่ต้องฝึกไปเรื่อยๆประสบการณ์นะครับไมโครโฟน ห่างไมค์ เรื่อยๆเสียงวูบไปวูบมานะครับอันนี้ก็ต้องปรับปรุงเยอะๆเลยจ้ะ ค่ะโชคดีครับ
เชิญคุณเอกครับ
ครับ สวัสดีครับน้องนิวนะฮะ ก็อย่างที่พี่ไก่บอกนะฮะ เหมือนกับสามคนที่แล้วนั่นแหละก็คือ ไม่ต้องรีบอยู่บนเวทีนะฮะไม่ต้องรีบวิ่งก็ได้ค่อยๆเดินนะฮะเราตอนนี้เราอยู่บนเวทีมีคนมองเราอยู่เยอะ ถ้าเกิดวิ่งไปจะสะดุดหกล้มและฮาตึมเลยนะ เพราะฉะนั้นอยู่บนเวทีไม่ต้องรีบวิ่งนะฮะ ต่อไปและอีกอย่างคือไมโครโฟนที่บอกเอ่อเวลามี blocking หันไปหันมาเนี่ยเราต้องคำนึงก่อนว่าไมค์มันต้องอยู่ตรงกับปากตลอด เวลาร้องเสร็จปุ๊บสังเกตสังเกตเห็นหลายครั้งว่าเราหันปุ๊บแล้วเสียงมันจะหายเป็นวูบๆแล้วไม่รู้ว่าร้องอะไรเลย อีกอย่างอาจจะด้วยพลังด้วย power ของเราด้วยนะ พี่อยู่ตรงนี้พี่ไม่ค่อยได้ยินอะว่าเราร้องว่าอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นก็คงต้องต้องต้องฝึกเรื่อง power แล้วก็เรื่องการใช้ไมค์แล้วก็ เอ่อเรื่องของการแสดงบนเวที ยิ่งมีแดนเซอร์นี่ก็ดาบสองคมกันนะฮะจริงๆแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือมันเหมือนกับว่าน้องโดนแดนเซอร์กลืนลงไปอะไม่เห็นตัวน้องอะ หรือว่าแดนเซอร์ตัวใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีแดนเซอร์คงต้องทำตัวให้มีพลังมากกว่านี้ แล้วก็พยายามดันตัวเองให้โผล่ออกจากแดนเซอร์ให้ได้นะฮะครับขอบคุณครับ
ครับเชิญคุณปังครับ
สวัสดีจ้าน้องนิว จะบอกว่าเวทีนี้นะครับ Academy Fantasia เนี่ยครับ แม่ นี่เพิ่งผ่านไปอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ พูดได้คำเดียวพี่ปัง เขาเรียกว่า ผิดคาดนะ น้องนิวทำได้ดีกว่าที่พี่คิดไว้มากเลยนะครับ แต่อย่างที่พี่ไก่บอกนะครับ ดีตรงนี้ก็ยังไม่พอนะครับ แต่ถือว่าดีกว่าที่พี่คิดไว้เยอะมาก โดยเฉพาะถ้ามีแรงนะไปฝึกเรื่องแรงเรื่องพลังการร้องนะครับ จะทำให้ทำได้ดีกว่านี้มากนะครับ โดยเฉพาะอย่างที่พี่เอกบอกเรื่องการใช้ไมค์ยังน้องนิวอาจจะยังไม่รู้นะลูกว่า ไมโครโฟนเนี่ยไม่ได้ใช้ใช้ร้องอย่างเดียว ใช้พูดได้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อกี้ตอนพูดกับอาต้อยนี่ไม่ยอมใช้ไมโครโฟนนะครับคราวนี้รู้แล้ว เอาใจเชียร์นะจ๊ะโชคดีครับ
ครับอย่าลืมโหวตให้ วี สี่ New ครับ